ขณะเดียวกันนะคะตอนนี้เนี่ยหลายองค์กรก็ได้สนับสนุนทั้งเรื่องของอาหารน้ำดื่มนะคะสิ่งของที่ในพื้นที่ต้องการค่ะอย่างขบวนรถบรรทุกยางรถยนต์เกือบ10 คันนี่นะคะก็ขนไปยังที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีโดยทีมงานตุ้ยเซอร์วิสวาปีปทุมมูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์จุดบริการวาปีปทุมและเครือข่ายของมูลนิธินะคะไปรวบรวมยางรถยนต์ในพื้นที่อำเภอวาปีปทุมนาดูนพยัคฆภูมิพิสัยอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะก็ได้ทั้งยางรถยนต์แล้วก็น้ำดื่มหลายคันรถเลยนะคะส่งไปยังในพื้นที่ประมาณ 2,000 เส้นเนี่ยค่ะก็บอกว่าใครที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามสามารถนำน้ำดื่มอาหารแห้งยากันยุงกาแฟผ้าเต็นท์กันฝนไปร่วมบริจาคได้นะคะที่จุดรับฝากอู่ช่างตุ้ยเซอร์วิสวาปีปทุมค่ะส่วนที่101ก็มีกลุ่มองค์กรภาคเอกชนนะคะเอารถสไลด์101ไปเปิดรับบริจาคยางรถยนต์เก่าเช่นเดียวกันนะคะส่งไปให้ทหารทำเป็นบังเกอร์ที่ชายแดนที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ